สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Graalonline classic นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวร้านอันนี้นะครับ ร้านขายพวกหมวกพวกสัตว์ขี่อะไรเงี้ยนะครับ แบบเอา เอาไอ้นี่มานะครับ เอาอะไรนะ เอาลูกอมมาแลกครับ ลูกอมที่เก็บได้จากพวกซอมบี้พวกผีอะไรเงี้ย แล้วก็การขอลูกอมนะครับ ก็จะมาอยู่แถวร้านตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมอยู่ตรงปากทางเข้านะ เดี๋ยวผมบอกตำแหน่งนะครับ ตรงแถวเมือง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่แหละครับ เมืองเรดวูดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่เดิมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ปากทางเข้านะ โอเคนี่ เดินเข้ามาตรงนี้เลย เดินเข้าไปปุ๊บใช่ไหม เดินเข้าไปใช่ไหม แล้วก็เดินมาทางนี้นะครับ วันนี้ผมมารีวิวร้านนะครับ นี่เดินตรงมาข้างล่างเลยนะครับ นี่นะครับ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ร้านเห็ด เห็ดตรงนี้นะครับ เปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ร้านตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าในร้านมีอะไรบ้าง โอเค นี่นะครับ <laughs> ของเยอะเลยนี่นะครับ โอ้โห มีหลายอันเลย หลายอย่างเลย ปีนี้มีหลายอย่างเลย นี่นี่ เดี๋ยวผมให้ขึ้นไปดูด้านบน นี่นะครับ เยอะเลย เดี๋ยวผมรีวิวตั้งแต่หมวกเลยนะครับ <laughs> ไออันนี้ผมซื้อแล้วนะครับ ไอไอหมวกเนี่ย หมวกตรงเนี้ยผมซื้อแล้วนะครับ <laughs> ที่ผมใส่อยู่เนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูเริ่มดูอันแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นรถไฟนะ รถไฟ แบบธีมฮาโลวีนอะไรเงี้ย รถรางนะครับ สี่ร้อย candy นะอันนี้ แบบใครมี candy ก็รีบมาซื้อเลือกเลือกซื้อเลือกซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ สี่ร้อย candy นะครับ สี่ร้อย ลูกอมนะครับ ส่วนนี้ Handy Shovel เป็นที่ขุดนะครับ Shovel Shovel นะครับ แปดสิบ candy นะอันนี้ เป็นแบบที่ขุดแบบมือซอมบี้อะไรเงี้ย ธีมฮาโลวีนนะครับมา โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งซ้ายนี้ก่อนนะครับ หมวกนี่นะครับ Jack in the Box นะครับ อันนี้เป็นหมวกแบบตัวตลกอะตัวตลกแบบไขลานขึ้นมานี่นะครับ เห็นแบบ <laughs> ห้า candy นะครับ อันนี้ Jack in the Box อันนี้ห้า candy ส่วนอันนี้นะครับ Dragon Crown โอ้ เท่อยู่นะเนี่ย สามสิบห้า candy นะครับอันนี้ นี่มีหลายสีให้เลือกเลย นี่สีดำเมื่อกี้นี่สีม่วงนี่สีดำ นี่สีฟ้านะครับ blue นะครับ สามสิบห้า candy นะครับใครอยากแลกก็มารีบมาแลกเลยนะครับก่อนที่ เทศกาลฮาโลวีนจะหมดลงนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็ Ghost อะไรเนี่ย แคทู แคทูนะครับ Ghost Cat ทู ผมก็ อ่านไม่ค่อยออก สิบห้า candy นะอันนี้ ส่วนอันนี้นะครับ Spooky Bow อันนี้เป็นเหมือนเหมือนเขาแล้วก็มีโบนะครับอันนี้ Spooky Bow ยี่สิบห้า candy นะครับ อืม เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน อันนี้ แวมไพร์ ครับ Vampire Cap นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ยี่สิบห้า candy นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมแตะอ๋อ เมื่อกี้ผมแตะอันนี้ไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นอันเนี้ย Bat Cap นะนี้ อ๋อ อ๋ออันนี้ Vampire Cape นะครับเป็นผ้าคลุมนะอันนี้ ยี่สิบห้า candy นะครับ ส่วนนี้ Potion Cat นะครับ <laughs> พวก ยาวิเศษนะอันนี้ potion มีมีแมวดำกับแมว แมวดำอันนี้แมวขาวนะครับ เอาแล้วเนี่ย อันนี้แมวส้มเฮ้ย เป็นยาสีเขียวนะครับอันนี้โอ้โหรายละเอียดดีอะ Potion Cat นะครับอันนี้ ต่อไปเลยนะครับเป็นอันนี้นะครับ Dark Mask วันนี้ Dark Dark Mask นะครับห้าสิบ candy นะครับอันนี้ มีหลายสีให้เลือกซื้อนะครับโอ้โหแบบ แบบใสก็มี ห้าสิบ candy นะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ Bat Cap นะครับอันนี้ นี่ก็มีหลายสีสังเกตตรง ตรงหูตรงปีกค้างคาวนะมันจะแบบ กดเลื่อนสีได้นะครับเลือกสี สี่สิบ candy นะครับอันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นเลย เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้ อันนี้ Evil Queen นะครับ ราชินีปีศาจนะ ห้าสิบ candy โอเคเดี๋ยวต่อไปอันนี้เลยนะครับ อะไรเนี่ย Rager Witch Hat โอ้อันนี้เป็นหมวกแม่มดนะ สวยอยู่นะเนี่ย นี่โอ้โห น่าซื้ออยู่นะนี้ห้าสิบ candy นะครับ สีขาวอันนี้สีขาว นี่สีน้ำตาลนะครับ นี่ขาวดำม่วงนะครับ มีหลายสีให้เลือกซื้อนะครับมาเลือกเลือกดูกันได้นะครับ ส่วนนี้ Ghost Buddy Ghost Buddy สามสิบ candy นะอันเนี้ย ก็ เป็นตุ๊กตาหมีกอดกับ กับผีนะครับ ส่วนนี้นะครับ Warrior Snake เป็นหมวกงูนะครับ แปดสิบ candy นะอันนี้ โอ้นี่มีหลายสีให้เลือกเลยนี่หว่า อ๋อมีสีเขียวนี้งูสีเทานะครับ ส่วนนี้งูสีดำดำแต่เป็นหมวกสีฟ้านะครับเอ้ยสีน้ำเงิน เป็นบูได้นี่ แปดสิบ candy นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปดูอันนี้ ดูอันนี้เลยนะครับ Tiny Witch นะครับอันนี้ สิบห้า candy นะครับ อันนี้เป็นหมวก หมวกแม่มดแบบอันเล็กๆนะครับอันนี้ Tiny ก็แปลว่าเล็กนะครับ สิบห้า candy นะครับ นี่มีหลายลายให้เลือกนะครับเป็น ผีนะครับ อันนี้ก็ฟักทอง นี่ก็เป็นผีนี่ก็เป็นแม่มดนะครับ โอเคกี่ candy เนี่ย สิบห้า candy นะอันนี้ ส่วน ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> ผมไปโดนป้ายอะวางป้ายแบบ ส่วนนี้เป็น Hunted Warp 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 Hunted Warp นะเป็นมัมมี่นะครับพันหน้านะห้าสิบ candy มีหลายสีนะครับอุ้ยมี อันนี้แบบหัวกะโหลกนะอันนี้แบบค้างคาวนะ ส่วนเนี้ย เฮ้ยอันนี้เป็นแบบสายฟ้า แล้วเนี่ย นี่เป็นแบบวิบวับนะครับ มีไฟด้วยนะครับนี่ โหเท่จัง ส่วนนี้นะครับ บัตสครับนะครับ เอ้ยแบทสครับดีไม่ได้บัต อ่านผิดนะครับ อันนี้เป็นผ้าพันคอแบบ ค้างคาวนะครับปีกค้างคาว สามสิบห้า candy นะอันนี้ มีหลายสีให้เลือกซื้อนะครับ สีอันนี้สีแดงอันนี้สีส้ม นี่สีน้ำเงินนะครับ blue red orange นะครับอันนี้ โอเค ต่อไปนะครับพวกสัตว์ขี่นะครับ เรามาดู เริ่มตั้งแต่ตัวหมาป่าตัวนี้ก่อนเลย ตัวเนี้ยตัวเนี้ย โอ้ ซอมบี้ wolf นะวันนี้ เป็นหมาป่าซอมบี้นะอันนี้ สามสิบแคนเอ้ยสามร้อย candy นะ ใครอยากมาก็รีบมาซื้อได้เลยนะครับ โอเค สามสิบสามร้อย candy อันนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ Flying Spirit อันนี้เป็นผีนะครับ เป็นสัตว์ขี่นะ เป็นผีนะครับ ใครซื้อไปก็จะขี่ตัวนี้ได้นะ เจ็ดร้อยห้าสิบ candy นะครับอันนี้ ส่วนนี้เป็น candy corn mob นะครับ สองร้อย candy นะอันนี้ อันนี้เป็น ใครซื้อ ซื้ออันนี้ไปก็จะแปลงเป็นตัว candy ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ สองร้อย candy นะ ใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับ อันนี้มันคืออะไร You must meet all three อ๋อ นี่ก็เป็นมอนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันซื้อไม่ได้นะครับ ต้องมีข้อ ข้อแลกเปลี่ยนหรือเปล่า ริว mushroom mob อันนี้เป็น ม็อบเห็ดนะครับ ซื้อไปแล้วก็จะแปลงเป็นเห็ดตัวนี้ได้นะครับ แต่เห็ดตัวจิ๋วๆเนี่ย สองร้อย candy นะ ใครอยากรีบมาแลกเลยนะครับ อยากมาแลกก็รีบมาแลกเลยนะครับ ส่วนนี้ raven นะครับ เป็นอีกานะครับ เป็นสัตว์ขี่นะ ห้าร้อย candy อันนี้ ส่วนนี้นะครับ duck บลอ เป็นหมูป่านะครับ ร้อยห้าสิบ candy นี่กี่นะ นี่ห้าร้อย candy โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ อันนี้เป็น Chubby Cat อ๋อ สามร้อย candy นะครับ เป็นแมวนะวันนี้ ส่วนนี้นะ griffin นี่เป็นนก griffin นะ โอ้โห สี่พัน candy อันเนี้ย มีสองสีให้เลือกซื้อสีดำกับสีนี่ อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับ ซื้อไปก็จะขี่ตัวนี้ได้นะครับ นก griffin สี่พัน candy นะครับ โอเค นี่อะไรอ่ะ อืม อันนี้เป็นไพรนะครับ ส่วนนี้ โอ้ golden เช เชรูม เชรูมคราว โอ้ สองพันห้าร้อย candy นะอันนี้ ของ rare นะวันนี้ ข้างบนนี่ของ rare ส่วนนี้ Wooden Witch Hat อันนี้ร้อย candy เป็นหมวกไม้นะครับ หมวกพ่อมดไม้นะครับ อันนี้ก็ Dark Griffin อันนี้ดูไปแล้ว Dark Griffin แรงโด แรงดอ ห้าสิบให้ห้าร้อย candy นะอันเนี้ย โอเค นี่นะครับ ของทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ร้านเห็ดนะครับ อันนี้ผมมารีวิวนะครับ เอาแหละ โดนป้ายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมขอแคป แคปหน้าจอก่อน ทำหน้าปกนะครับ เดี๋ยวต้อง ขึ้นไปอีกนิดนึง โอเค ยืนตรงนี้ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเค เดี๋ยว ผมปิดคลิปตรงนี้เลยก็ได้ ข้างๆร้านเห็ดนี่นะครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Graalonline classic มารีวิวร้าน เห็ด mushroom นี้นะครับ ก็ ร้านนี้ก็มีของให้เลือกซื้อเยอะแยะเลยนะครับ ใครจะมาก็รีบมานะครับ ก่อนมันจะหมดฮาโลวีนนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอคลิปหน้า ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย